เอาละครับผม ในเกมนี้จะเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะเป็นเกี่ยวกับวัยรุ่นนะฮะแอบชอบคนอื่นแล้วก็ทำการกำจัดคนที่ชอบผู้ชายจำจี้จำมะเขือปอแปะอะไรเงี้ยนะครับผมโอเคคืองงมากเมื่อกี้คือเข้ามาลองเล่นฮะโอเควันจันทร์ดีกว่ารู้สึกว่าจะไม่มีเสียงด้วยนะกราฟิกนะผมเป็นยันเดเละนะฮะอะไรอะคลิปบอร์ด what the fuck ผมโอเคนะก็ต้องขอบคุณนะฮะเกมนี้คือไปเจอจากมาเกียนเกมมีกางเกงในให้เลือกด้วยเหรอ what the fuck มีด้วย อ่าอยู่นะใส่สลิปดีไหม แหมไม่ได้หรอกมันต้องแป๊ดแป๊ดนะเดี๋ยวนี่ลายลายลายนี้แล้วกันเดี๋ยวโอเคกด E เพื่อใช้โอเคนะ Are you ready to leave and go to the girl คือเราต้องไปเราพร้อมที่จะไปโรงเรียนแล้วนะฮะโอเคเราออกไปแล้วเต้งตอง มานะฮะคือตั้งชื่อว่าอะไรดียายอะไรดีรู้สึกจะอ้วนด้วยนะฮะยายโอ่งนะฮะอ่ารู้สึกเสียงเกมมึงดังไปนะ มาว้าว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 นี่อะไรฮะ carry ถือ E จุ๊บจุ๊บกด R เพื่อถือนี่ฮะ นะครับผมเป็นพันโลงเลยดีกว่าไหม frame rate drop drop นิดหนึ่งฮะ carry เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้โอเคจุ่ม ถูได้ไหมถูได้ไหมเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอา iPhone ขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คืออะไร What the fuck What the fuck is this Hello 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 dude What คุยกับกูหน่อยดิ Can I talk อ่าเราสามารถคุยอะไรมันได้บ้าง เออ เราสามารถคุยอะไรไม่ได้เลยอืม just going to stand there อ่ามีอะไรนะขอโทษด้วยอะเฮ้ยเดี๋ยวนะ คือนี่แคทวอล์กไงวะเชี่ย เดี๋ยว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  คือทรงผมมึงน่ารักไปนะ ขอถ่ายหน่อยเร็ว ทำไมมันเดินแบบเร็ว มองกล้องหน่อยดิมองกล้องหน่อยเอ้ยยิ้มยิ้มชีสชีสชีสไอสัตว์แม่งไม่อะไรกูเลยไม่ได้กับกูเลย frame rate แม่ง drop drop ด้วย เอามิกูฮัลโหล What where you go อ่ะกูก็โอ้ขอโทษนะเออ โอเค bye bye นี่ประตูไปที่ไหนก็ได้เหรอวะเอาที่อ้าวเปิดไม่ได้ go to class what the fuck เอาเดี๋ยว อ่ะ อันนั่นนี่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 เรียนแล้วเหรอ นี่เรียนแล้วเหรอบ่ายบ่ายหนึ่งอ๋อพักครับพักใช่เหรอน่าจะเป็นพักครับ โอเคลงไปด้านล่างฮะลงอาหารลงอาหารลงอาหารหลบหลบหลบอีหนูหลบ เดี๋ยวไปลงอาหารก่อนดิ แล้ว แล้วเดี๋ยวนะลงอาหารมันไปทางไหนวะ เดี๋ยวนะลืมลงอาหารครับพี่พี่ครับพี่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 ลงอาหารไปทางไหนฮะ Goodbye sorry เออ never mind นะฮะ โทษด้วยนะตบกูเปล่า ขอไอ้เชี่ยมึงอะไรนักหน่ะโอเคขอโทษ อ่าเดี๋ยวมาเซลฟี่กันดีกว่านะหมู่สาวๆนะฮะโอ้โห สุดยอดมาก ผู้ใหญ่เลเตกองประชุมอ่ามาแล้วจ้าแชะอ่ากดไลค์กดตัว E เพื่อ save นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูชอบไอหัวแดงมากเลยอะน่ารักมาก อะไร อ๋ออ๋อยักหน้าอ้าวถ่ายกูก็ save สิเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกคนหนึ่ง เดี๋ยวนะนะ What What are you doing here? มึงทำอะไรที่นี่วะ Catwalk Catwalk อ่าส่องได้ป่ะส่องได้ป่ะมันเป็นเหี้ยอะไรกันเลยฮะไปดีกว่าวะ ไอ้สองขึ้นมาด้านบนดีกว่าฮะแม่งยันเดเด้จริงๆเกมนี้โอ้ยขึ้นไปนั้นดัดฟ้าน่าจะไปกินข้าวกับผู้ชายนะฮะไปแลดไปล้านไปอีเดี๋ยวดูก่อน โอ้ยเดี๋ยวประตูมึงสุดยอด What the fuck ไปไหนไม่ได้เลยเหรอนี่กูฆ่าคนได้ไหมเนี่ย นะเกมนี้มันเป็นเกมฆ่านะกำจัดคนที่ชอบผู้ชายคนที่เราชอบนะฮะคือเกมนี้แม่ง simulator มากและเกมแม่งเฮี้ยมากโอเคเข้า go to class ต่อ กลับมาโอ้สามโมงครึ่งเลิกเรียนฮะไปเลยไออีนี่นี่เดินอีกแล้วไอสาระมาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้าเข้าไปได้ป่ะโอ้คงเข้าไปไม่ได้ฮะโอเค after school นะฮะ นะครับหลังเรียนนะฮะหลังเลิกเรียนไปเลยหลังเลิกเรียนหลังเลิกเรียนกลับบ้านสิคือผู้ชายคนที่เราชอบมันไม่มาฮะเราต้องกลับบ้านไม่ได้หรอกอุ้ยนี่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 คนนี้หรือเปล่า โอ้โอ้โหหัวใจเต้นตึกตักตึกตัก เวลามองเธอทีไรโอ้ปวดท้อง โอ้ปวดท้องจังเลยอ๋อไม่ใช่ฮะไม่กล้าสบตา แล้วนี่มึงมึงไม่กล้าสบตาแต่มึงเสือกถ่ายรูปเขาเนี่ยนะ What the fuck โอ้เกือบ save เลย แล้วถ่ายถ่ายมุมมุมนี้มั้ง แล้วอุ้ยคุยกันเลยเข้าไปคุยเลย คุยเลยอย่าเป็นไร อยู่ใกล้มันเป็นไรมัน คือคือคือเราชอบเธอมันอ๋อไม่เอาไม่บอกดีกว่าคือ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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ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  มันวนอะไรวะ โอ้ยเดี๋ยวกูควรทำอะไรได้บ้างเนี่ยสงสัยเราต้องไปเอาแปรงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ คนนี้คนที่ชอบเปล่า what what the fuck what what เป็นเฮียอะไรมึงเนี่ยไปวินเนี่ย แล้ว อ่ายิ้มให้อาแช่อ่ะกด F เพื่อส่งฮะ I don't get any fuck what the fuck เนาะกด Q อ่ะโอเคกด Q กด Q แปลไม่ออกก็ขออภัยด้วยเกมนี้มันเล่นฮาฮากินเกียนเอาเดี๋ยวต้อง carry ถือไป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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตรงนี้คืออะไรอ่ะ โอ้โห อุปกรณ์ <laughs> อาวุธสงครามอย่างเยอะเลยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราสามารถทิ้งได้เปล่า ไม่รู้ละ ไม่รู้ละเอาเลือกเลยแล้วกันคาตานะนี่ฮะไขควงนะฮะ คัตเตอร์มือกรรไกร นะฮะปากกาเอ้ยไม่ใช่ปากกามีดนี่กูขอคาตานะเลยกูของใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังเลือกไม่ได้โอ้ยนี่นี่นี่ นี่นี่นี่สิเก็บสิไอ โอเค อย่างงี้สิหนูเฮ้ยนี่คาตานะดีกว่า คาตานะมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องไอ้นี่นี่อาจจะเป็นคนชอบฮะเราต้องถ่ายรูปไปไว้ เฮ้ย ชินี่นะฮะก่อนตายนะฮะนี่คือก่อนตายนะฮะ เอามาเริ่มเลยดีกว่าอ้าว แล้วดาบกูล่ะ โอ้โหก่อนตายเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้หรอก มันไม่ได้มา ก่อนตายเมื่อกี้ภาพก่อนตายเดี๋ยวมึงดูหลังตายมั่ง ฟันได้เลยปะ เอามีดนะอย่าทิ้งดิ โอ้นี่นี่นี่ยังไม่มีเรายังไม่รู้ใช่ไหมเรายังไม่รู้อ๋อโอเคฮะอ้าวแล้วกูถ่ายอะไรวะเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่รู้ฮะเออหลังจากที่กลับมาจากโรงเรียนแล้วนะฮะผมแล้วก็นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะ return home กลับบ้านนะฮะไปไปนอนนะครับผมแล้วก็ฝันถึงไอไอตาบ้าคนนั้นนะครับผมวันอังคารเนี่ยเราจะมาดูกันว่าจะเกิดอย่างขึ้นนะฮะปี สองพันสิบหก ด้วยชิดเคเราต้องเปลี่ยนกางเกงในฮะเพราะมันเหม็น กางเกงในเหม็น what the fuck what the fuck เอาไหนดีนี่แล้วกันนะฮะ สีเหลือง เหลือง yellow นะฮะโอเคกลับไปเลยสิทำไมทำไมต้องยืนหลัง โอ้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 ยมันเกิดเหมือนเหมือนอาการเหมือนอาการคันนะฮะนะฮะคันหูไม่รู้เป็นอะไรหลังเลิกเรียนนะฮะ ฟึบพักกลางวันนะฮะเวลาพักนะฮะโอเคลงมาด้านล่างเราต้องไปดูเหยื่อของเราเหยื่อของเรามันจะไอ้นี่หรือเปล่า มันจะ ไปยุ่งกับผัวกูเปล่า โอ้ยยังว่ะยังว่ะ คือคือมึงไม่รู้เรื่องเลยหรือไงวะเกมนี้มันเป็นเกมอะไรวะเนี่ยจำลองความรักเหรอหรืออะไร ต่อไป คือมึงเป็นอะไรมึงค้างเหรอ เฮ้ย มึงกลับบ้านบ้างปะ เฮ้ยแม่งถุงน่องสีดำอ่ะแม่งถ่ายกับอู้หู เดี๋ยวนะ เหมือนกูเป็นคนโรคจิตยังไงไม่รู้คือไม่ไม่เคยแคสเกมแบบ simulator อะไรอย่างงี้ด้วยฮะแล้วก็มาอยู่ดีๆก็โอ้โหไม่ได้ไม่ได้เอ้ยเดี๋ยวนะ เราเลือกสีอะไรมาวะ สีเหลืองไหมเหรอ โอ้นี่ฮะคือเหมือนกูเป็นคนหื่นกามมากเลย นะฮะนี่คือฟึบโอ้โห พอเลยนะฮะพอเลยนะฮะขึ้นเลยขึ้นเลยหมายถึงว่าขึ้นไปเรียนเลยนะฮะพักกลางวันไม่แดกข้าวใช่ไหมไม่กินไม่กิน นะฮะสิบแปดบวกฮะสิบแปดบวกฮะคลิปนี้นะฮะใครโลกสวยนะครับผมใครที่คิดว่า MisterZeroz นะฮะเป็นคนที่ค่อนข้างเฮฮาปาร์ตี้นะฮะไม่หื่นกามนะฮะก็เดี๋ยวนะ คือมึงทำอะไรวะวันวันหนึ่งเนี่ยมึงมึงเข้าเรียนบ้างปะเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ คืออยากอ่า ตุบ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 นะฮะหัวใจเต้นตึกตักนะฮะเวลามองเธอทีไรหัวใจของฉันมันก็เต้นตึกตักแต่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 กลับบ้านไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ ก็ยังฮะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผมแล้วก็กลับบ้านก็ไป ไอ้นี่ต่อนะฮะเออโอเค เดี๋ยววันวันวันที่แปดนี่เป็นวัน deadline นะฮะเส้นตายนะครับผม โอเคเราต้องเปลี่ยนกางเกงในฮะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะกูใส่มันทุกสีได้ไหมโอเคสุ่มเอาแล้วกันไปฮะ ไปครับผมเราจะมารีรอไม่ได้ โอเคแป๊บนึงนะฮะ ยังยังดีกว่า ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ วันนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่า <laughs> before school นะฮะก่อนเรียนนะฮะวันพุธนะฮะ Wednesday Wednesday วันพุธวันพุธคือมาเรียนตอนนี้เราไม่สนใจฮะเราได้ทำการส่องมาแล้วว่าผู้ชายคนนี้ต้องเป็นของเราเราเราไปฮะไป ฮัลโหล เดี๋ยวนะคือเข้าไปเรียนได้เลยไหม คือแม่งเอาแล้วนี่เรียนกูเรียนบนท้องฟ้าหรือไงวะ After school เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อ๋ออ๋อนึกนึกว่า <laughs> นึกว่ามันยังไงเข้าอีก จะเข้าไปทำอะไรวะ อืม เดี๋ยวดูก่อน ดูก่อน อีนั่น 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 ไอ้นั่น ไอ้นั่น อีนั่น อีนั่น อีนั่นยุ่งกับเปล่า มายุ่งนะ โอ้โห นึกว่ายุ่ง นะฮะ นึกว่ายุ่งยุ่ง deadline นะฮะ deadline นะฮะ ดูไว้ก่อน deadline โอเค อาวุธครบมือเลยไม่ แล้วไม่มีกรรมการกรรมกรรมการนักเรียนมาเก็บของเลยไงวะ ใครแม่งทิ้งอาวุธไว้เต็มเลย โอเคไร้สาระมาก มึง มึงพูดอย่างงี้กี่รอบแล้วฮะ โอเคครับผม วันที่เจ็ดนะฮะ โอเค ไปเลย คือแม่งก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่ามันให้กูทำอะไรนะฮะเกมนี้นะฮะ ยังงงอยู่นะฮะ เอาไป อย่าให้รู้นะว่าแอบคุยกันนะ อันนี้ดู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 เออยังยังยัง เฮ้ย เมาส์ เมาส์ เมาส์มันไปเองนะ <laughs> เมาส์ไปเองด้วยนะ โอเคขึ้นไปฮึบชุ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 บโอเค ถึงจุดนี้แล้วเราก็ต้องทำการเปิดประตูชุบ อ๋อ damn it damn it โอเค หลังเรียนพอ พรุ่งนี้เป็นวัน deadline นะฮะ เรามาดูกันว่า deadline นี้มันจะเกิดอะไรขึ้นฮะ อาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทนะฮะ ระหว่างสามีภรรยานะฮะ ไม่ใช่ เดี๋ยวดูสิ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ว่ะ what the fuck เฮ้ย มันไม่ไม่ทำอะไรเลยเหรอ ฮัลโหล ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ เป็นอะไรเนี่ย เฮ้ยฆ่าได้เลยเปล่าวะ ผมไม่รู้ว่ามันฆ่าได้เลยเปล่า ผมไม่รู้แต่ผมหยิบมีดแล้ว จวกได้ไหมเอาแล้วทิ้งมีด โอ้กลับบ้านนะ deadline เรามาดู deadline กันดีกว่า เอาละฮะท่านผู้ชมฮะ มาถึงจุดนี้แล้วก็ยังมึนๆงงๆอยู่ฮะ อ้าว เดี๋ยวนะ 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 This is a bug put for testing อืมตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์นะฮะ มันยังเป็นตัว demo อยู่ อืม แต่นี่คือตัว full ไม่เหรอวะ What the fuck คือเกมแม่งจำลองมาแค่นี้ฮะ แต่ถือว่าเกมนี้ใช้ได้นะ ใช้ได้ใช้ได้อยู่อ่ะ จริงจริงจริงๆ เพราะว่าตอน หกโมงเย็นนี่มันน่าจะ มันน่าจะถึงเวลาที่เราต้องทำการฆ่านะฮะ นะฮะ นี่เป็น deadline แล้วใช่ไหม คือฆ่าไงประเด็นคือฆ่าไงงงมากเลย อ่ะ มันก็ยืนเหมือนเดิมอ่ะ มันทำอะไรกันวะวันวันหนึ่ง เรียนบ้างเปล่าวะ โอเคนี่ใช่ป่ะ อ่ะกูถ่ายเลย อ้าวแล้วกูก็ อ่ะกูถ่ายแล้วกูส่ง อ่ะ ไม่ใช่เหรอ คนนี้เปล่า คนนี้เปล่า อ่ะกูถ่ายปุ๊บแล้วกูส่งอ่ะ คืออะไรวะงงมากเลย อ่ะ ก็ส่งอ่ะ คืออะไรฮะ เฮ้ย คือแม่งกูต้องฆ่าใช่ไหมเนี่ย กูฆ่าไงวะ โอ้โหนั่นไม่รู้เรื่องเลยฮะ จริงๆ แม่งตัวเกมออกมาก็โหลดมาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าคนไหนวะ เดี๋ยวผมว่ามันไม่ใช่คนนี้แน่นอนเลย มันต้องเป็นอีกคนหนึ่ง เดี๋ยวกูฆ่าแม่งหมดเลย คนออกคงไม่เห็นหรอกมั้ง เฮ้ย อ้าว เอื้อ เอื้อ double kill ฮะไม่รู้เหมือนกันเกมอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่รู้กูไม่รู้เป็นใครกูฆ่าหมดทุกคน เอื้อ เอื้อนะฮะ ไม่รู้ฮะ ตอนนี้รู้สึกเป็นโรคจิต โอ้โรคจิตกูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงฆ่ามึง โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว มานี่ดิมานี่มานี่ มานี่ มานี่ อ๋อ damn it กูไม่รู้ใคร กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่ได้ทำ กูไม่รู้กูไม่ได้ทำ กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่ได้ทำ กูไม่ได้ทำ กูไม่ได้ทำกลับบ้านนะ นะครับผมแล้วก็ เรียบร้อยครับผม นะฮะจบเกมฮะ นะฮะนี่ฮะ What the fuck คืออะไรวะ คือแม่งเล่นไม่เป็นนะเอาไว้เจอคลิปหน้าสวัสดีฮะ